สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรา เอ้ย ผมพูดต้อนรับผิด แต่ว่าผม ACKCK ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะ ตอนนี้หิมะมันขาวไปเลย มันแสงเยอะมาก โอ้ ดูสิ ของเทพเกิน วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอด นะ ครับ เกม โหมด 0แล้วก็ ทับ เกม ULEKE มันคงจะไม่ตายแล้วนะ ตายของไม่ตก แต่ท็อปผมก็ไม่เอา มันโกงเกิน มา โอ้ใบไม้ขยับ ผมไปโหลดมาครับ ติด texture pack มา รูปหน้าก็สวยมากครับ ผมปรับให้มันเลื่อนๆก่อน โอเคครับ ปรับเสร็จแล้วครับ ต้นไม้ต่อเลย สร้างบ้านตรงไหนนะ เฮ้ย ถ้าทุกคนชอบจะแพ็คนี้ก็ บอกเลยครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตลอดเลย ผมว่าสวยดีนะ ผมจะใช้ตลอดเลย ผมมาเซียนเอาชีวิตรอดครับ โอ้ ชบ เชอ ไม่นะครับ แล้วก็ไม่หาของ แบบ ใต้ดิน จะไปขุดตรงไหนดี เนี่ยครับผมจะขุดตรงนี้เหรอครับ พูดดังๆหน่อยนึงก็ดีครับท่านผู้ชมไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมล่ะ โอ้ ตัวสิครับที่ขุดผม มันจะให้เสียงผมแตกมากเลย มันจะได้เท่ๆ ระหว่างนี้ผมก็ไม่ค่อยได้พูดหรอกครับ นี่ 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 แล้วก็ไป คราฟของได้เลย แล้วก็ทำการโอ้ ผมไม่ถนัดครับแบบนี้ ต้องจะเตียบ นะ ทดสร้าง pickaxe ดี ครับ pickaxe ก็ใช้ให้หมดก่อน แล้วเราก็มาทำ เจิบเจิบ เจิบ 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 เอาไว้มาสร้างบ้าน เจิบ เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ไม้ไม่พอ ตัดไม้ทำอะไรก็ ไม่ ตัดอะไรก็ได้ ผมจะไม่ตัดเยอะนะครับ บ้านผมจะปลูกต้นไม้ไป ชึบ ไม่ ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ ต้อง setting เอาตรงนี้แหละ แล้วก็ไปตัดไม้ตรงนู้นครับ เฮ้ยอะไรวะ เออ มันสายน้ำ สายน้ำ ตรงนี้อะไรกัน โอ้โห ผมจะเปิด ต้องนำมาตรงนี้ ผมต้องมาเอามาประดับ นี่คือสวนของผมในอนาคต ครับ ชึบ ฟึบ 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 ฟึบนะ ไม่กล้าตัดนะครับ มันทำลายสิ่งที่สวยงามของผมไป ไปตัดตรงนั้นก็ได้ ตัดก่อนนะ ว้าตอนนั้นคืนแล้ว ว้าวว้าวว้าวต้องรีบสร้างบ้าน บ้าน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  ตัดต้นไม้ มันแอป ต้องเน้นนะ เจ็บ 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 มันจะทำแล้ว ครับ จากนั้น ประตู เจ็บ เอามันนี่ ตัดประตูตรงนี้ จึ๊บ กล่องครับ กล่องครับ นะ จึ๊บ แล้วก็ทำเตาอบปี้ เย่ได้แล้ว ก็วางตรงนี้เสร็จ แล้วไม้ ไปเผา ชึบ ครับ
พาแม่ไปดูหนังเรื่องอะไรเหรอลูก จะต้อง
ฮะ
แม่นอน
แล้วเราก็วิวัฒนาการมีไฟแล้วนะ ตึ๊ดตึ๊ด นี่
อากาศมันเย็นซะเกิน จริงๆ
ว้าว ว้าว โอ้ย หญ้าหลายหลาย ขุดกันเนาะ ฉันต้องขุด ฉันต้องขุดให้ได้เลย ฉันต้องขุดให้อะ ตัวอะไรนี่ นะคะ ตามทักษะ เจาะเจาะเจาะ ตีไก่เปล่า ตีไก่เปล่า นิ่งจัง จึ๊บออก ขุดเลย ขุดเลย แม่แค่สองอันเองนะ ฮะ ขุดให้หมด ไม่เหลือ โอ้ จบคลิปนะ